ฝนตกเทื่อแรกของปีนี้ ปี 2564 วันที่ 21 เดือนมีนาคม 2564 เนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกที่ฝนตก ถ่ายเก็บไว้จักหน่อย เอาไว้เบิ่ง ชุ่มชื่นละค่ะ ต้นไม้ก็อยู่ดีมีแฮงแล้ว ชุ่มชื่น ชุ่มเย็น มันเป็นพายุนะคะ พายุเข้า ดีแต่บ่ลมแฮงปานใด บ่มีหมากเห็บ มีแต่ฝนนะคะ เอา